สวัสดีจ้าทุกคน พามาชมความเสียหาย ไอ้พายุเมื่อคืนนี้ ดู กิ่งไม้หัก กิ่งไม้หัก นี่ต้นยูคาลิปตัส หัก เดี๋ยวพาไปสำรวจ ต้นไม้หักกันเยอะเลย ดูนี่คือหน้า หน้าหาด หน้า ทะเล หมด อันนี้ยังเล็กน้อย ยังไม่มาเก็บเลย ความเสียหาย ความเสียหายต้องไปเก็บอันใหญ่ๆก่อน อันนี้คือแบบ โอ้โห ต้นนั้นไปแล้วนั่น ต้นนั้นก็ไป เรือซิงไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ไปนู่นนะ เกือบถึงสะพานนู่น อันนี้ก็ กิ่งใหญ่ป้าด กิ่งใหญ่อยู่ เสียหาย อุ้ย เกือบโดนหลังคาบ้านไอ้ช็อป ขายเหยื่อตกปลา หมดเลยนี่ มันเหมือนทอร์นาโดนะ มันไม่ใช่แบบ storm ไอ้ ธรรมดา ดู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  เดี๋ยวเลาะไป เดี๋ยวกลับมา ฝั่งนี้มีต้นไม้โค่นฝั่งตรงกันข้าม โอ้ นะ ดูต้นนั้น โห ดูสิ โอ้ นั่น หนึ่งถอนโคนเลย โค่นทั้งต้น ทั้งรากเลย ดีนะไม่ออกแนวขวางถนน โอ้ ตรงนี้ที่ออกกำลังกาย <laughs> หมดเลย หมดเลย <laughs> กิ่งไม้ พัง คือแบบแย่มาก เมื่อคืนนี้นึกว่าบ้านจะแบบจะไปซะแล้ว หลังคา ทุกคนดูความรุนแรง เนี่ย หมดเลยหน้าหาด เป็น หัก กิ่งไม้หัก นี่ก็เพิ่งเลิกงานมาอากาศมันร้อนมากๆ คน ออกมาสำรวจน้ำไม่มีตอนนี้ เมื่อคืนยังมีน้ำนะ ตอนนี้กลับมาน้ำยังไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูตรงนี้ โอ้ ต้นไม้ตรงนั้นไหม นะ ไปแล้ว โอ้ย คน คนบนเกาะ อันนี้บนเกาะ Bribie island คนบนเกาะก็ออกไปข้างนอกกัน ออกไป น่าจะไปร้านค้า ไปห้างสรรพสินค้า เพราะที่นี่ไม่มีน้ำไม่มีไฟช่วงนี้ สองวันละ โอ้ยดูนก <laughs> นกเข้าแถวอาบแดด <laughs> ทำอะไรกัน นี่นะคะทุกคน โอ้ เรือ เรือมาจอดชิดฝั่งกันหมด มีเรือที่ เรือได้รับความเสียหายตะแคง เมื่อคืนลมแรงมากๆความเสียหาย แดดจ้าเลย ตอนเย็นนี้น่าจะมีอีก พายุ เป็นเครือเลย เอ๊ะ นี่ก็กิ่งไม้หัก ดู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 ตรงป้ายรถเมล์ ความเสียหายขนาดไหน โอ้ my god หมดเลย อือหือซาก ตรงนี้น่ามาตกปลานะ จุด โอ้ หมดเลย ขวางทางอันนี้ กิ่ง หัก หักไปแล้ว เฮ้ย จุดเขานั่งอยู่ช่าง ไปต่อไปต่อ สำรวจ ตอนนี้ก็ไม่รอด โอ้ ดูสิ ซีโก้ กิ่งสน โอ้ มาจากต้นนี้นี่นะ ต้นเล็ก สแนปลงไป อันนี้ถอนโคน ถอนโคนไปเลย เมื่อคืนนี้คือหลอนมากเลยนะ ตอนพายุมา เสียงฟ้าก็แรง นี่ โอ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่มาจากไหนนี่ มาจากนี่ โอ้เดีย โน่น อืม แหม ช่วงนั้นถ้าใครหลบไม่ทัน เข้าบ้านไม่ทันนะ โดนแน่ ใครมัวแต่มา เดินเชอะเออระเหยตอน ประมาณบ่าย บ่ายเท่าไหร่เมื่อวาน บ่ายสาม บ่ายสี่อะ สกูตเตอร์ <laughs> สกูตเตอร์เด็ก อยู่ตรงจุดนู้น แดงๆนั่นเห็นไหม
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเอา
เห็นไหมนั่นนั่น
เดี๋ยวเขาจะมาเอาเพราะว่าเจ้าของ
โอ้นึกว่าดอกอะไร
เจ้าของ
สกูตเตอร์ปลิวมา ปลิวมาติดอยู่บนต้นไม้
Nine to ten.
Yeah yeah
Cashier.
อืม
อืม
No water, no electric.
เรียบร้อย
Yeah. And, and we're meant to be getting another lot tonight, so
<laughs> Yeah.
you take care.
You too นะ
You too.
บรรยากาศสวยอยู่นะ แต่มันร้อนนะเนี่ย เดินเดินอยู่เนี่ย หมดเลยต้นไม้ริม หาด นี่ กิ่งหักระเนระนาดทุกคนเอ้ย โอ้ย รุนแรง อืม อันนั้นก็กิ่งใหญ่ๆ หล่นถังขยะถังอะไรนั่นนะ โอ้ มันแรงมาก เย็นนี้ก็จะมีสโตร์มอีกแต่ไม่แน่ใจว่าจะรุนแรงเหมือนแบบเมื่อวานไหม นี่ โอ้ นั่นต้นใหญ่ เสียหาย เสียหายเยอะมาก ต้นนี้ นั่น โอ้อันนี้ถอนโคนไปเลย โอ้ นั่น ดูเอาเถอะ ความรุนแรง นี่ก็ใช่ นกกระทุงใช่ไหม นกกระทุงปากใหญ่ ปากยาว โอ้ย ว่ายน้ำกันเพลินเลย หากินปลา ตรงนี้ตรงสนามเด็กเล่น หักไปแล้วเรียบร้อย ทุกคน หมดอันนี้ ต้นอะไรเอ่ย ต้นไทรใช่ไหมนี่
ใช่
หักแต่กิ่ง กิ่งแต่ลำต้นยังรอด
ไทร ต้นไทรต่างประเทศ
เออ ใช่ไหม ต้นฟิก ถ้าภาษาอังกฤษก็คือฟิก อันนี้เป็น เป็น park เจ้าหน้าที่กำลังตัด กิ่งไม้เก็บทำความสะอาด สำรวจตรงห้องน้ำ โอ้ยดูนี่ อันนี้เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ ห้ามเข้า เฮ้ย ห้องน้ำห้ามเข้าหรือเปล่า ตรงนั้นห้าม
ร้อนพักก่อน
ไม่ใช่จะไปตรวจไอ้นี่ไงแต่ไปจะไปดูไอ้ที่อาบน้ำไง
Please save water.
เหรอ
ไม่ไม่เขาติดป้ายไว้เหรอ
เสียหาย อุ้ยดูดิ มาดูห้องน้ำที่ว่าจะเผื่อน้ำไม่มีมาอาบตรงนี้ อืม โอ้ย ดูสิ ทุกคนเอ้ย น่ากลัวเนาะ หักลงมากิ่งใหญ่ๆน่ะ ตรงนั้นก็ไปแล้ว เอ็น จุด ตลาดนัด เละตุ้มเป๊ะไปด้วยต้นไม้ กิ่งไม้ เป็นเจ้าหน้าที่กำลัง หั่นต้นไม้ หั่นเรียบร้อย มาดูฝั่งนี้ ดู หมดเลย หมดเลยค่ะ ดู ความเสียหาย เข้าบ้านแล้ว ปิดถนนด้วย สงสัยซ่อมท่อประปาแตก
อืมเดี๋ยวก็ใช้ได้
น้ำไม่มีอาบได้บ่ายนี้
น่าจะได้แล้ว
เมื่อคืนไฟดับน้ำยังไหล
เพราะว่าน้ำอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับไฟนะน้ำอ่ะ
อันนี้คือถนนหน้าบ้านเรา ก็หัก ดีนะมันหักตามระนาบ ไม่มาขวางถนน หืม
มันหักแบบแบบ
เออถ้ามันหักไปตาม นั่นไป น้ำไม่ไหลไฟก็ยังดับอีก มันก็ไม่ใช่ละ อยู่ยากเด้
ไฟดับน้ำมาก็โอเค
มีน้ำก็ยังพอดี เรายังมีแก๊สอยู่ นี่คือต้นไม้ในซอยในบ้าน ต้นนั้นคือต้นหน้าบ้านเรา ดูเอาเถอะ
เอ๊ะทำไม
นี่มันไอ้ paper bark gum tree
ทำไมมันหักแบบ
ฉีกเลยอะหักแบบฉีกอะลมมันหมุน ลมมันหมุน หมุนเหมือนทอร์นาโดอะ
มันหักไปทางโน้นไง
เออมันดีนะมันไปทางตรงอะ
เออดีป่ะ
โอเคจ้ะทุกคนเข้าบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม พบกันใหม่นะคะ